โอเคทุกคนดูนี่ นี่คือแมปตัดหญ้า ทำไม ก่อนอื่นคืออะไร มันให้เราหาสมบัติที่ซ่อนอยู่ในหญ้า กล่องโบราณ อ่าฮะ เก็บแล้วทำยังไง เก็บแล้วได้ได้อะไรอะ เก็บแล้วทำไม ตัดหญ้า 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 เก็บกล่อง ค้นหาสมบัติที่ซ่อนอยู่ในหญ้า สมบัติเต็มเลย Oh my god อันนี้คือสมบัติแล้วเหรอ ไอ้กล่องโบราณโบราณเนี่ยนะ กล่องสมัยพระเจ้าเหา นี่คือสมบัติเหรอ แล้วนี่คืออะไร ทำไมมีมีดปักอยู่ในดิน คืออะไร เก็บไม่ได้ด้วย ตัดหญ้า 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 อัพระดับเพื่อเพิ่มพลังการโจมตี อัพระดับยังไง อ๋อ ด้านล่าง อ๋อ ยิ่งตัดหญ้าก็จะยิ่งเพิ่มระดับ โอ้โห ตัดหญ้า อันนั้นคือหญ้าสีฟ้า หญ้าระดับแรเออ มีกากเกิน ตัดไปเรื่อยๆ ตัดใกล้แล้วแค่นิดเดียว เป็นระดับสามแล้วตอนนี้กล่องทำอะไรได้ อ๋อ กล่องเปิดได้ ก็ไม่น่าถามว่าทำอะไรได้ โอ้โห ได้แต่ของกากๆนี่กล่องระดับสามกากอีกแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้
<laughs> Yeah, boy.
โอ้ สามร้อย สามร้อยยี่สิบสี่ ใส่ยังไงอันนี้ โอ้ท่อนไม้บวกเก้าเก้า อันนี้คืออะไร พอท่อเพื่อเล่นต่อ อ๋อ ใช้ โอ้โห ใช้ท่อนไม้เพื่อตัดหญ้าเหลือจะเชื่อ พูดไปใครจะเชื่อ ผมใช้ท่อนไม้ตัดหญ้า โอ้โห อย่างตึง พูดไปใครจะเชื่อ ผมใช้ท่อนไม้ตัดหญ้า โอ้โห ทำไมตรงนี้มันหนาจังเลย เป็นหญ้าที่หนามากๆ หญ้า ตัด ตัดสีฟ้าได้หรือยัง ยังไม่ได้ นี่คืออะไร รางวัลฟรี โอ้ กดไลค์เกมเข้าร่วมกลุ่ม ตัดหญ้า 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 พูดไปใครจะเชื่อ ผมเจอกล่องสมบัติในหญ้า อะไร เอ้ยเอ้ย เฮ้ย กูโดนกี้ เฮ้ย มันฆ่ากันได้ด้วยเหรอ โอ้ อะไรอ่ะ เพื่อนอะไรอ่ะ โอ้ ไม่ทำงี้วะ โอ้โห ได้แต่ของกากๆ ไม้อันนี้ดีกว่าเยอะเลย ไม้บวกเก้าเก้าเนี่ย มา มันไม่ใช่แบบตัดหญ้าธรรมดา เราต้องหลบคนด้วย เฮ้ย ไอ้พวกปีศาจ ไอ้พวกน่ากลัว อืม ตัดหญ้า ตัดหญ้าไปเรื่อยๆ เฮ้ย อะไรอะ กล่องสมบัติขนาดใหญ่ โอ้โห เฮ้ย ตัดหญ้าไปเลย ตอนนี้เป้าหมายของผมผมต้องถึงระดับสิบให้ได้ เป้าหมายของผมคือผมต้องถึงระดับสิบนะ แต่ดูเหมือนว่ามันจะง่ายเกินไปว่ะเป้าหมายนี้ อืม เก็บมาเลย กล่องเยอะมากเลยแถวนี้ กวาด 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 เฮ้ย มันแทงตัวผมกวาดได้ กวาด เก็บกล่อง กวาด กวาดไป อันนี้หญ้าสำเร็จรูป อะไรเอามาให้ม้ากินเหรอ กวาด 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 กล่องเยอะมากเลย นี่หญ้าหนา นี่ กวาดไปให้หมด หายไปให้หมด แต่ก็ยังทุบไอ้หญ้าสีฟ้าไม่ได้อยู่ดี ต้องทุบหญ้าเขียวๆนี้ก่อน โอ้โห ตีหญ้าสีเขียวเข้มแล้วได้เลเวลเยอะมากเลย โอ้โห ทุกคนดู ตีหญ้าสีเขียวเข้มแล้วได้เลเวลเยอะมากเลย โอ้โห อันนี้คือหญ้าปกติ เอาหญ้าปกติก็เยอะเหมือนกัน อ๋อ หญ้าปกติได้น้อย แต่ว่ามันทุบง่าย อันนี้ได้เยอะแต่ตียาก โอ้ย ใครวะนั่นน่ะ รีบไปดีกว่า รู้สึกไม่ปลอดภัย รู้สึกว่าชีวิตตัวเองกำลังตกอยู่ในความอันตราย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันเห็น ข้างหน้าก็มี อ๋อ ระดับสองเอง เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ ไม่ไง โอ้ ระดับสาม เฮ้ย มันระดับสามแล้ว แต่เราระดับห้า อ้าว มัน อ้าว มันหายไปไหนอะ มันหายไปไหนอะ มันหายไปได้ยังไง โอ้ อะไรอะ เอ้ย ระดับสี่ ซองจินอู ซองจินอู ชนี้ไม่ได้ซองจินอู โอ้ย ซองจินอู เออ เออ โดนซองจินอูฆ่า เปิดกล่องให้หมดเลย ได้อะไรดีๆบ้างไหม โอ้โห ทุกคนได้แต่ของกากๆอะ นี่คืออะไรอะกรรไกรเอ้ยสองสองร้อยเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่ไงได้ของดีกว่าเดิมแล้วอ้าวไม่เนี่ยหรอ อันนี้สามร้อยยี่สิบสี่ อันนี้มันกากกว่า โอ้โห ไม่ดิ อันนี้โหดกว่า อ๋อ เปอร์เซ็นต์คือขนาด อย่างนี้นี่เอง นี่กลับมาพร้อมกับ เลเวลศูนย์เหมือนเดิมมาเดี๋ยวซองจินอูสกัดเงา กวาดเลย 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 คราวนี้ต้องระวังคนให้มากกว่าเดิมละ เหมือนระดับสิบเนี่ยมันจะไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะเนี่ย มีคนขัดขวางตลอดเลยอ่ะ นี่ นั่นอะไรกล่องปกตินี่หวะ กล่องไม้ไม่ใช่ มันคือกล่องไม้ กล่องไม้ ยาสำเร็จรูปไว้ใครโอ้ระดับเจ็ดอย่าเข้ามา หนี หนี อย่าเข้ามา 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 มีแต่คนฆ่าเรา ว้ายได้ส่งกลับไปหาพระอินทร์เลย พระอิศวรดิ ได้ของไม่ดีเลยอะ เฮ้ย อะไร ของระดับแล้ว โอ้โห แต่พลังมัน เอ้ย โหดกว่าเดิม ไม่ไง ไม่พลังการตัดร้อยยี่สิบหกเลยอันนี้ เหลือจะเชื่อใช้ดาบตัดหญ้า โอ้โห เป็นไปได้ มากเลย คราวนี้เจอใครผมจะฆ่าให้หมดเลย เจอใครจะฆ่าให้หมดเลยคราวนี้ ไม่อยากจะเชื่อใครมาใช้ดาบตัดหญ้าวะเนี่ย ตัดไปเรื่อยเลย ตัดให้ขาดเลย ตัดอย่างง่ายเลยคราวนี้ สวิง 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 เฮ้ย คราวนี้เลเวลสี่แล้วแป๊บเดียวเองทุกคน เฮ้ย ผมตัดหญ้า หญ้าที่เป็นสีเขียวเข้มได้ในครั้งเดียวแล้วโหเวลขึ้นอย่างไวเลย เฮ้ยทุกคนผมตัดหญ้าสีฟ้าได้แล้ว ไม่ไงอ่ะเอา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 เออเออเอาลงลงไง ขาดแล้วตีหญ้าสีฟ้าได้แล้ว แต่อย่าตีดีกว่า นี่กล่อง เออ อยากได้ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ อ่ากลับไปตีหญ้าสีเขียวดีกว่า ไม่เวลขึ้นอย่างเยอะเลยอ่ะ ไม่ ได้กล่องไหม อันนี้อยากได้กล่องมันอยู่ในนั้นโอ้โห นี่ตัดหญ้า ตัดหญ้า เอ้ย ได้กล่องสี เอ้ย ได้กล่องในหญ้าฟ้าใหม่อันนึง อ๋อ เลเวลเพิ่มก็ได้กล่องด้วย ไม่ ตัด ตัดให้หมด อย่าให้เหลือหญ้า ตัดให้หมดเลยครับ ตัดให้หมดเลย อืม ตัดเพื่อเป้าหมาย เลเวลสิบ ตอนนี้ไม่มีใครมากวนเลย รู้สึกมัน รู้สึกว่ามันสุดยอดมากเลยอะการที่สามารถตัดหญ้าได้แบบไม่มีใครมา โอเค ไปละ ไม่น่าพูดเลย แต่ยังไงตอนนี้เราก็สามารถตัดหญ้าได้แบบสบายใจ ไม่มีใครมากวน ไม่แหละสุดยอดเลยอะ เออ ฮะ ระดับแปด เขาถืออะไรอะ เลื่อย ทุกคนเขามีเลื่อย เอ้ย เขาทุบไอ้หญ้าสีม่วงได้ด้วยอะ เช็ดเคลอย่างโหด กล่องโบราณ กล่องสีฟ้าอยากได้อะ อยากได้ อยากได้ ทุบเข้าไปเลย ทุบเข้าไปเลย รู้สึกว่าเวลเยอะแล้วมันทุบไวขึ้นนะ เนี่ยแป๊บเดียวระเบิดเลยอะ ทุบสิ นี่ทุบไปเลย ทุบไปเลย นี่ไงได้มาแล้ว กล่องโลหะขนาดใหญ่ โอ้โห เฮ้ยใคร ใคร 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 เอ้ยเอ้ยมันหนีเรา เอ้ย เอ้ยระดับสี่เอง เฮ้ยแค่ระดับสี่เองทำเปรี้ยวเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวแปลกๆ เฮ้ย แปลกๆ เฮ้ย แปลกๆ เดี๋ยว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  ทำไมมันเก่งจังอะ อาวุธมันโหดเหรอ แล้วอะไรทำไมไม่คืออะไร เอาจบดิเอาจบอะ เอาโดนเกลียนนะทำไมไม่จบอ่ะ ทำไมไม่จบอ่ะโดนเกลียน หรือต้องตายอีกรอบ มันไม่จบอ่ะทุกคนดูดิ อ้าว มันไม่จบอ่ะ โอ้ไม่นะ เอาจบละ นี่เอาเน็ตกลางมาก อืมเปิดกล่อง อันนี้ไม่มีของดีๆเลยอะกล่องโบราณ โอ้โห อันนี้ก็ไม่มีของดีๆเหมือนกัน เฮ้ย อะไรอะมีอิโต้ระดับแรได้เคียวด้วย แล้วก็ได้มีอิโต้สองอันนะ อันนี้กล่องไม้ขนาดใหญ่ ได้ โอ้โห ของอย่างกำเลย ก่อนนี้เฮ้ย ของระดับอีเปก แล้วก็นี้กล่องโลหะขนาดใหญ่เปิดเลย โอ้โห ของอย่างกาก อันนี้ใส่ โอ้โหสะโอ้ อันนี้ร้อยสี่สิบสามเองอะกากมากมากเลย ตอนนี้ อันนี้ ดาบอันใหม่ โอ้ ดาบใหญ่มาก นี่กวาดเรียบ กวาดเรียบ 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 โอ้โห เห็นหญ้าโดนตัดแล้วมันรู้สึกดี กวาดเรียบ กวาดให้หมด กวาดให้หมดเลย กวาดให้หมดเลย กวาด โอ้โห เลเวลน้อยแล้วติ เดี๋ยว จับไอ้นั่นได้ ไม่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 ยุ่งไม่ยุ่งไม่ยุ่ง เราจะไม่ยุ่งกับไอ้นั่น เราจะไม่ยุ่งกับไอ้นั่น ตัดหญ้าของเราไปดีกว่า โอ้โห ได้วุ้นใหม่แล้ว เลเวลขึ้นง่ายมากเลย แป๊บเดียวเลเวลห้าแล้วอะ บอกเลย ในเป้าหมายเลเวลสิบไม่ไกลเกินเอื้อม เป้าหมายเลเวลสิบไม่มีไกลเกินเอื้อม เก็บกล่อง นี่ ตัดหญ้าได้ยังง่ายได้เลย ดาบใหญ่แล้วมันสบายขึ้นจริงนะเนี่ย ทุกคนดาบใหญ่แล้วมันสบายขึ้นมากเลยอะ ดาบใหญ่ระยะการตัดมันกว้างอะ นี่ ปัดเปี้ยง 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 ปาดเปรี้ยง โอ้โห ปัดเปรี้ยง เลเวลเริ่มไม่ขึ้นแล้วอะ เลเวลหกแล้วเลเวลขึ้นช้ามากเลย เฮ้ย กล่องใหญ่ ฟันมันเข้าไป ฟันมันเข้าไป นี่กล่อง เอากล่องไม้ขนาดใหญ่ โอ้โห นึกว่ากล่องเหล็ก นี่ ปาดมันเข้าไป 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 เลเวลเจ็ดแล้วทุกคน อันนี้ต้องใช้ สามพัน พลัง โอ้โห มันเยอะมากเลย นี่กล่องเหล็ก มีกล่องเหล็กสี่อันแล้ว อันนี้กล่องไม้ใหญ่ เอ๊ะ อะไรเนี่ย ติดอะไร นี่กล่องไม้ใหญ่ กล่องไม้ใหญ่อีกแล้ว ตัดให้หมดเลย มันมีแต่กล่องกากากอะแถวนี้ อยากได้กล่องเหล็กอะ อ่า มันมีแต่กล่องกากากอะ เฮ้ย อะไร ทุกคนยาสีเหลือง โอ้โห สองหมื่นพลัง โอ้โห สองหมื่นเลยเออ ขอ ขอเก็บหน่อย กล่องโบ อ้าว กล่องโบราณ โดนเกลียน ขอเก็บอันนั้นหน่อย เก็บ เลื้อย มุดเข้าไป มุดไม่ได้ อืม เอ้ย อะไร ใคร โอ้ เมื่อกี้ว่าสามเองเนี่ยหรอ นี่กล่องไม้ เจอกล่องอะไรเก็บให้หมดเลย นี่ตรงนี้ตัดหญ้าสีฟ้าง่ายมากเลย แต่ก็ยังใช้เวลาในการตัดนานอยู่ดีอะ กล่องเหล็ก กล่องเหล็ก เก็บ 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 ไม่มีใครมาฆ่าเราเลยอะ เป้าหมายเลเวลสิบมันใกล้แล้ว แค่นิดเดียวเองไม่ไกลเกินเอื้อม จะเลเวลแปดแล้ว อีกแค่นิดเดียว ปาดเปรี้ยง เลเวลแปดแล้วทุกคน ปราดเปรี้ยง อีกแค่สองเลเวลก็จะเลเวลสิบแล้วอะ เกมนี้มีแต่ตัดหญ้าอย่างนี้เลยเหรอ แบบมีแค่ตัดมาให้มีตัดมาอะไรตัดม้า มีแค่ตัดหญ้าตัดหญ้าอะไร มาตัดหญ้าอะไรอีกอะ มีแค่ตัดหญ้าอย่างเดียวเลย ตัดหญ้าไปด้วยดาบใหญ่อะ เออพูดไปใครจะเชื่อในหญ้าแม่งมีกล่องสมบัติโคตรเยอะเลยอะ ตัดหญ้าตัดหญ้าตัดหญ้าหญ้าโตไวอันนี้หญ้าสวนไทยเลย ทำไมหญ้ามันโตไปจังเลยวะเนี่ย อื้อหือตรงนี้ปุ๋ยตากระต่ายบิน นี่ อยากโอ้ยไวเลยอะไวปุ๋ยตากระต่ายบินนะไม่ ไม่ เอ้ยใครอะ โอ้เลเวลสองทำห้าวเลเวลสองทำห้าว เลเวลสองทำห้าว อ้าว